สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จัดโครงการประกวดทำคลิปสัญจรดี วิถีไทยปี 2 ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย ชิงทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า 800,000 บาท เพื่อปลุกจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่และประชาชนทั่วไป ให้ความสำคัญกับมารยาทไทยและวินัยจราจร เปิดโอกาสให้ได้มีการใช้พื้นที่ในการแสดงออกทางความรู้ ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์บนโลกโซเชียลมีเดีย ให้เกิดประโยชน์และส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และเพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ให้ประชาชนทั่วไป ตระหนักถึงการใช้มารยาทไทยแก้ไขปัญหาจราจรค่ะ
โครงการประกวดทำคลิปนะคะ สัญจรดีวิถีไทยปีที่ 2 ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้ายนะคะ ซึ่งเราได้จัดต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้มารยาทไทยในการช่วยแก้ไขปัญหาจราจร ซึ่งเราประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะ เรา ก็เลยดำเนินการโครงการนี้มาต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ 2 นะคะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการตอบรับที่ดีมากจากน้องๆเยาวชนนะคะ ที่ได้ส่งคลิปเข้าร่วมประกวดกับเรานะคะ มากถึง 103 คลิปด้วยกันสำหรับในปีนี้นะคะก็ อยากจะเรียนเชิญชวนน้องๆเยาวชนทั่วไปนะคะ ทั้งระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษา ส่งคลิปเข้ามาร่วมประกวดนะคะ จนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ ซึ่ง ในปีนี้พิเศษมากค่ะ เรามีเงินรางวัลมากกว่าเดิมนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆส่งคลิปเข้ามาร่วมประกวดนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ